สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐพร สอสะอาด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้องหนึ่ง เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ แผ่นเฟรม สีอะคริลิก จานสี พู่กัน ดินสอ รูปตัวอย่าง กระดาษทราย กาวน้ำ ดินสอพอง วิธีการทำ เริ่มจากผสมดินสอพองกับน้ำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีมแล้วผสมกาว โทวเข้าไปคนให้เข้ากันแต่ไม่ต้องจับตัวเป็นก้อนให้เหลวแบบเหลวข้น แล้วนำมาทาลงบนแผ่นเฟรม แล้วนำไปพักไว้ให้แห้งพอแห้ง จึงนำกระดาษทรายมาขัดให้เงาแล้วทำแบบเดิมจนกว่าจะเกิดรอยแตก แล้วจึงนำมาก๊อปปี้ลายโดยไปขยายภาพให้ได้เท่าแผ่นเฟรม แล้วนำดินสอมาฝนให้ทั่วแล้วจึงนำไปทาบลงบนแผ่นเฟรม แล้วจึงนำปากกามาเขียนตามรูปที่เราเลือกพอเสร็จนำกระดาษออกแล้วเก็บลายเส้น แล้วนำมาลงสีตามตัวละครที่เราเลือกแต่ยังคงเหลือรอยแตกอยู่ และสุดท้ายคือแนวคิดค่ะ ที่เลือกอินทรชิตเพราะอินทรชิตเป็นยักษ์ที่เก่งกล้าสามารถ มีลวดลายที่งดงาม ชุดที่ใส่มีรายละเอียดที่เยอะและงดงาม มีสีกายเป็นสีเขียว ซึ่งจะตัดกับสีชุดได้ดี และมีความโดดเด่น และผลงานที่สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ